เลยอยากป้อนน้ำเด้นี่ มาดูกันใกล้ๆได้เลยนะคะ สวยงามมากๆเลย แอนอรดีสิฟ้อนได้บ่นี่
หนุ่มๆจากภูทะเนศฟาร์มนี่รู้สึกว่าจะมีความสุขเป็นกรณีพิเศษนะครับวันนี้
วันนี้เป็นความสุขของภูทะเนศฟาร์มกับที่หนึ่งนะคะ รางวัลชนะเลิศ เขามากันเป็นทีม
รางวัลนะครับจะให้พี่น้องเราชาวอำเภอบรบือได้อิ่มเอมกับการยนต์โฉม กระบืองามนะครับ ตัวมูลค่าเป็นหลักล้านนะครับ ครับ อยู่บนหลังควายแล้วครับวันนี้นะครับท่านประธานชมรมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจังหวัดมหาสารคามนะครับท่าน สุทธิพงษ์ค้าเจริญนะครับ
นี้นะคะ ตอนนี้ท่านนายกช้างของเรานะคะ ได้อยู่บนหลังควาย